สวัสดีนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะก็คือ มาถ่ายนะครับพืชผักสวนครัวถ่ายคลิปนะครับ มาถ่ายคลิปพืชผักสวนครัว ว่าตรงนี้ก็จะมีหลายสิ่งหลายอย่าง ก็เลยถือโอกาสนะครับมารีวิวให้ดูให้ชมกัน นะครับเพราะว่าวันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนนะครับอยู่บ้าน ไม่มีภารกิจใดๆนะครับก็อยู่บ้าน ก็เลยอาศัย ทำคลิปนะครับข้างบ้านนะครับเป็นการปลูกพืชผักสวนครัว นะครับวันนี้พามาชมนะครับ เกี่ยวกับดอกฟักทองนะครับนี่ดอกฟักทอง ดอกฟักทองแถวบ้านผมเนี่ยเขาจะเรียกว่าดอกตัวผู้นะครับ ดอกตัวผู้เนี่ยมันคือมันดอกเฉยๆครับแต่มันไม่ให้ลูก ครับ ดอกตัวผู้ดอกตัวผู้เลยเนาะครับภาษาโคราชผมก็จะเรียกว่าดอกตัวผู้ครับ ก็จะมีเยอะครับ พวกที่ดอกมันครับเราสามารถเอาไปต้มเอาไปตั้งก้านครับ เอาไปต้มกินได้นะครับ ดอกตัวผู้มันจะเยอะกว่าดอกตัวเมียนะครับ มันจะมีทุกก้านนะครับ พูดก้านนี้นะครับก้านนี้มันก็จะมีดอก ก้านนี้นะครับก้านนี้ก็จะมีดอก มันจะมีทุกก้านครับนี่ พี่น้องหลายคนอาจจะไม่เคยสังเกตนะครับ ก้านนี้ตรงนี้ก็จะมี อันนี้ก็จะมี คือมีทุกก้านครับสังเกตดูจะมีทุกก้าน ส่วนดอกตัวเมียนะครับ ดอกตัวเมียมันจะให้ลูกครับ ดอกตัวเมียสังเกตดอกมันนะครับดอกมันจะใหญ่ นะครับมันจะแตกต่าง ครับดอกตัวผู้ดอกตัวผู้ดอกมันจะเล็กนะครับ และก้านมันจะยาวแต่ถ้าเป็นดอกตัวเมียมันจะ พอออกคอมาหน่อยหนึ่งนะครับก็จะเป็นดอกที่บานใหญ่ แล้วมันก็จะให้ลูก นะครับสังเกต เครือเนี่ยก็จะมีอยู่สองลูกนะครับอันนี้ลูกหนึ่ง อันนี้คือใบมันเริ่มตายนะครับตรงยอดตรงดอกมันนะครับ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่ง นี่ครับนี่ สังเกตครับดอกมันจะใหญ่ มันจะมีลูกออกมาพร้อมดอกนะครับถ้าเป็นดอกตัวเมีย ก็จะสังเกตง่ายนะครับ พี่น้องหลายคนอาจจะไม่เคยสังเกต แต่ถ้าฟักทอง กอไหนนะครับที่มันไม่มีดอกตัวเมียนะครับเราก็ควรจะตัดทิ้ง เพราะว่าปลูกไว้มันก็ไม่มีลูกนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ นี่ผมปลูกทิ้งไว้ อันนี้ก็จะมีแต่ดอกตัวผู้ครับเต็มเลยครับเยอะแยะเลย แต่เราก็สามารถเก็บเอาไปทำผักได้นะครับ ไปต้มนะครับ กินดิบก็ได้นะครับ กินดิบก็ได้ต้มก็ได้ แต่หลายคนก็ชอบกินดิบนะครับ กรณีที่มีการ ตำส้มตำนะครับตำส้มตำก็ เอาพวกดอกฟักทองนะครับ ไปกินได้นะครับ เอาไปกินกับส้มตำมะละกอพวกนี้ครับ อร่อยนะครับ ดอกของมันอร่อยมาก ใครที่ไม่เคยลองก็ สามารถลองได้นะครับ ลองจิ้มได้ นะครับ ดอกมันจะเยอะครับดอกตัวผู้จะเยอะเลย มันก็จะมีนะครับ เครือหนึ่งอาจจะมีลูกประมาณ ลูกหนึ่งหรือว่าสองลูกประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นสายบางสายพันธุ์นะครับ ลูกอาจจะดก แต่ว่าสายพันธุ์ที่ผมเอามาปลูกนี่ลูกไม่ค่อยดกนะครับ นี่ครับมันจะมาออกตรงนี้ นะครับมันจะออกดอก ออกดอกก็จะมีลูกข้างล่าง คือถ้ามันมีลักษณะนี้นะครับ มันจะติดทันทีนะครับ ติดก็หมายถึงให้ลูกครับพร้อมที่จะเจริญเติบโต นะครับกรณีดอกฟักทองที่เป็นดอกตัวเมียนะครับ ดอกมันจะใหญ่ ถ้าเป็นดอกตัวผู้ดอกมันจะเล็ก นะครับ มันก็จะติด ก็ปลูกป้าปนกันหลายอย่างนะครับ สังเกตครับนี่ จะมีถั่วลิสง มีฟักทอง มีฟักแฟง ปลูกป้าปนกันไปครับ อย่างละนิดอย่างละหน่อย ก็ให้มันอยู่รวมกันแบบนี้เลยครับ เราก็ไม่ได้ไป ปลูกแยกเป็น สัดส่วนนะครับ คือปลูกรวมๆกัน นี่ครับตรงนี้ก็จะมีนะครับ ก็จะเห็นโลก อันนี้มันอยู่ในป่าถั่วดินนะครับ แต่ว่าลูกมันห่างนะครับลูกมันน้อยไม่เหมือนบางสายพันธุ์ นะครับบางสายพันธุ์นี่ลูกจะดกมาก แต่ว่าสายพันธุ์นี่ไม่ค่อยให้ลูก นะครับ เครือหนึ่งอาจจะมีประมาณลูกสองลูก อันนี้ก็เป็น เรียกว่าถั่วนั่งนะครับ แต่ว่าบางที่อาจจะเรียกว่าถั่วพุ่ม นะครับถั่วนั่งถั่วพุ่ม ก็ปลูกไปเรื่อยๆครับผักสวนครัวรั้วกินได้ อันไหนปลูกได้เราก็ปลูกสลับสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยไปเรื่อย ต้นไหนมันแก่แล้วก็ ขุดทิ้งนะครับขุดทิ้งแล้วเราก็ปลูกใหม่ เราก็ใช้ผลผลิตไปเรื่อยนะครับ เราก็ใช้น้ำประปานะครับในการรดเพราะว่าช่วงนี้มันก็ ย่างเข้าสู่ฤดูแล้งนะครับ ฝนฟ้าก็ไม่มีแล้ว นะครับถ้าหากดินมันแห้งแล้งเราก็ อาศัยน้ำประปานะครับเป็นตัวช่วย ส่วนต้นนี้ก็จะมีข้าวโพดนะครับ เป็นข้าวโพดหวานก็จะเริ่มแก่แล้ว ปลูกปะปนกันไปได้หลายอย่าง อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับช่วยลดรายจ่ายให้ครับครัวเรือนเรา แต่ข้าวโพดก็ต้นของมันเราก็ เอาไปให้ควายนะครับพอดีเราเลี้ยงควายด้วย นะครับนี่ก็เริ่มแก่แล้ว ปกติก็สามารถทานได้นะครับสังเกตตัวนี้มัน ถ้าฝอยมันเริ่มแห้งๆแล้วนะครับ เราก็สามารถเอาไปต้มรับประทานได้ แต่ถ้าฝอยนะครับฝอยของมันแห้งแรงนะครับ เม็ดมันก็จะแก่แรงนะครับอาจจะกินลำบาก แต่ถ้าคนฟันดีๆก็จะ อาจจะชอบนะครับ เรียกว่าถือว่าเม็ดมันกำลังเป็นน้ำนมนะครับถ้าดอกมันประมาณนี้ สังเกตพื้นดินนะครับพื้นดินก็เริ่มแห้งแล้วครับ ต่อไปก็คงจะลงข้าวโพดไม่ได้นะครับอาจจะปลูกเป็นพวก ถั่วพวกแตงกวา นะครับนิดๆหน่อยๆ ปลูกพอได้รับประทาน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบวบนะครับบวบก็เริ่มแก่แล้ว หลังจากที่มันให้ลูกไป หลายรุ่นนะครับให้ลูกไปหลายรุ่น มันก็เริ่มจะแก่ แต่มันก็ยังมีลูกบ้างนะครับเนี่ย มีลูกปลาปลาย มาเก็บไปหลายแล้วนะครับ ลูกของมัน ก็เหลืออยู่หลายลูกนะครับประมาณ 6-7 ลูก ครับฝั่งกันนี่ก็มี นะครับ เป็นบวบเหลี่ยมแบบชนิด ฟักยาวนะครับว่าให้ลูกยาว นะครับลูกมันจะยาว ตรงนี้ก็จะมี2ลูก ลูกยาวๆครับ พอได้กินได้ทานนะครับจะลดค่าใช้จ่ายครัวเรือนได้เยอะเลยครับ นิดหน่อยๆอันไหนไม่มีเราค่อยไปหาซื้อ นะครับแต่ตรงไหนที่มันพอช่วยลดค่าใช้จ่ายได้ก็ พยายามจัดหานะครับสู่ครัวเรือน ตรงนี้เยอะมากครับ ส่วนถั่วดินก็กำลังลงหัวนะครับ ถั่วดินหรือว่าถั่วลิสงนะครับ งามมาก แต่ที่เห็นดอกเหลืองๆนี่เป็นแตงไทยนะครับ จะมีแตงไทยอยู่ด้วย ปลูกแตงไทยป้าปุ่นกันไปอย่างละนิดอย่างละหน่อย อย่างละหลุมสองหลุม ปะปนกันไป พามาชม ตรงนี้ก็จะมีถั่วเหมือนกัน ตรงนี้ก็มีถั่วเยอะ กินไม่ทัน ตรงนู้นก็มีเยอะ เป็นถั่วพุ่มนะครับ ถั่วพุ่ม ถั่วพุ่ม ถั่วนั่ง อาจจะเรียกได้หลายอย่าง ตรงนี้จะเป็นมันสำปะหลัง อันนี้ดอกชุมเห็ดนะครับ ในดอกชุมเห็ด เป็นพืชที่ออกดอกตลอดนะครับ ในที่แก่ก็แก่ ในที่ดอกก็ดอก นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มารีวิวให้ดูให้ชมกันเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณสวัสดีครับผม